อยู่ไหม เอาแล้วเอาแล้ววัดอีก บอกแล้วมันสวยมันสวย อัดรีบอัดเข้าพี่ รีบอัด
โอ้มันวิ่งไปทางโน้น
อัดเข้าไปก่อนอัดเข้าไปก่อน ติดอะไรป่ะ มันใหญ่อะดิ ยังไงครับนปช อัดไว้ก่อนพี่อัดไว้ ติดมั้ง หน่วยซิลหน่วยซิล หน่วยซิล นั่นแหละพี่ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วไปอยู่อยู่นู้นเลยไปอยู่นู้นเลยไปอยู่หน้าเบ็ดนู้นเลย ติดคันนี้ด้วยเมื่อลากคันนี้ไปด้วย
ไม่เกี่ยว เกี่ยวอยู่นี่ว่า
พี่ตั้งคันให้ดีหน่อยอย่าชี้อย่างนั้นพี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะเปิดเบรกบ้าง
เปิดเบรกนิดนึง
เปิดเบรกนิดหน่อย
นี่มันอยู่นี่
ไหน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันออก
นี่เอาคันนี้
บอกกัน
ยังไงอีกล่ะ
บอกกันแล้วว่ามันสวย
นี่อะไร
ตรงเนี้ยสวย
แป๊บเดียวเอาเลย
อืมโคตรสวยอะไรตรงเนี้ย
มาทันกันได้ไง
เออโน่นมันมันอยู่โน่นมันวิ่งมานี่
มันพันมันพันกัน
เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวล้าง
ใหญ่น่าจะใหญ่อยู่
ไปสิ
เดี๋ยวนี้ไว้ที่ก่อน
มันโน่นมันวิ่งมาจากโน่น
อยู่ป่ะวะ
งานเข้าอยู่ที่บ้าง
อยู่อยู่
เหรอ
มันลากทื่อไปเลย
ทำไมไม่ดิ้นเลยอ่ะ
มันลากทื่อเบ๋
อยู่นี่
อยู่อยู่
เอาสิหน่วยซิวอะ
ไอไอที่คีบอยู่นู่นแล้ว
ไหน
อยู่นู่น มุมนู้นน่ะมุมไผ่นู้นนะพี่
ตรงไหนวะ
โอ้มันวิ่งแรงจริง
แรงตัวใหญ่แน่เลย
มันไม่ดิ้นเลยวะ
เออไม่ไม่ดิ้นเลย
ฮะ มาถม
ฮะ
เฮ้ยยังอยู่อยู่
อยู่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 นี่ใกล้ๆนี่พี่
อยู่ ยังอยู่อยู่
อยู่สิ จะเป็นหน่วยซิล
ตรงเนี้ยมันสวย
สวยอยู่บวกกับบวกกับพี่ถมไม่ขาดขาดคำแป๊บเดียวเองเอาเลย
เดินมาหัวตรงนี้มันสวยป่ะ
สวยตรงเนี้ย
ได้ยินเสียงมันกัดกบไง
สิบสามโลญี่ปุ่นคอยดูนะ
อืม
สิบสามโล
วิ่งมาจริง
วิ่งเป๋ไปเลย
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่สิ มันดุกดุกอยู่เมื่อกี้
ได้ป่ะพี่ไปไหนวะเงียบเลย เดินไปเอาป่ะน่ะ
ฮะ
พี่จิตอ่ะ
เอาอะไร
ที่คีบ
แต่มันวิ่งแรงว้า จนเหนื่อย
กลับบ้านยังอ่ะ
เหนื่อย บอกพี่ถมส่งส่งไว้ก่อนนู่นไปวัดนู่นเลย
วัดไสไปวัดนอกคุณติ
อืม มันมันวัดตรงนี้ไม่ได้นี่นี่ อ้าว
ถือมามาที่นี่
เละ
อ้าวอยู่ที่ตัวโว้ยตายหาแล้วโว้ย
โอ้ ย ตายแล้ว
ตายแล้วตาย
ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> เราไปหาก็ไม่มีดีวะ
เอาละเว้ย
แล้วใครอยู่กับไผ่นี้ ถูกดิ
ซิวแล้วครับซิวของตัวเอง
เปิดหน่อยเปิดหัวตรงนั้นหน่อย
ออกได้อยู่ออกได้อยู่เอานิ้วกดลอก
ออกอยู่ เป็นไงครับ
สิบห้า
ไม่ใหญ่เท่าไหร่อะ
อยู่อยู่ใช่ไหมอยู่
ฮะ
ไม่ใหญ่ไง
ดิ้นอยู่ใช่ไหม
แต่มันดึงดึงเหมือนใหญ่บ้าง
ประมาณสามโล ประมาณสามโลได้ปากมันขึ้นเมื่อกี้แล้ว
มันติดผักเกษตร
สองโลสามโลอะไม่ใหญ่อะ
เฮ้ย
เพื่อ
แต่มันวิ่งแรงไปแค่นั้นเอง
แม่งวิ่งแรงกระโฉดเลย
มันแกล้งๆวิ่งไป
ใส่ยันตัวปลายัน
นั่นน่ะ
โอ
ปลาคอ้
ยแจ๋วแจ๋วเอาละ
ปลาคอบ่
ไม่คอแล้ว
ปะโดแล้ว
อาปากนี่ตบหัวมันเลย
อืม ได้แต่แรงอย่างเดียว
เอาละมาเลยมาเลย โอ้โหแรงดีจริงๆอ่ะวาง
เออได้แต่แรง
โอ้โหแจ๋ว
เป็นไงล่ะ
แจ๋วเลย
สำเร็จ
อืม
แดก แดก
ตัวนิดเดียวเอง
แต่มันวิ่งแรงนักนะ
โอ้โหแม่งแรงจริง
แรงแรง
ก็โอเคอ่ะสามโลกว่าสี่โลได้
สี่โลสี่โล
นะเอาละเอาละ
สำเร็จแล้วครับไม่เห็นไม่เห็นครับโอ้โห ชูขึ้นปลากันหน่อย
โอ้โห
หายเอานะ